สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับหนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ บริษัทเทคยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในโซนรถเก๋งนะคะ รถเก๋งเข้าใหม่ 3 คันจอดเรียงๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าก่อนติดตามชมนะคะรบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆในวันนี้นะคะ ดอกเบี้ย 2.79 นะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ ไม่พอนะคะ โปรโมชั่นส่งรถสไลด์ฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ โปรดีๆเด็ดๆแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะอ่ะเพื่อไม่พูดมากให้เสียเวลานะคะสำหรับวันนี้เรามีรถนะคะน่าใช้นะคะ มานำเสนอนะคะสำหรับสาวก FC ทั้งหลายนะคะพลาดไม่ได้เลยนะ FC มีเข้ามาแล้วนะคะ 3 คันจุกๆแบบนี้ว่าแล้วเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่คันแรกนี้เลยนะ Civic FC นะคะ 1.8 EL นะคะ เป็นตัวท็อปของเราเลยนะ คันนี้เนี่ยสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้ปี 2016 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 เท่านั้นนะคะ นี่ดูความสวยของเขานะคะ อันนี้เข้ามาแบบเร็วๆเลยนะ กระจังหน้าของเขาเนี่ย ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ทั้งอันเลยนะ ดวงไฟก็เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเสริมนะคะ โครเมียมตรงกรอบด้านล่างนี้ให้ด้วยนะคะสวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆเลยนะ เลขทะเบียนของเขานะคะ 9กไก่สศาลา6078 นะคะคันนี้นะ สวยงามมากนะคะคันนี้เก็บรายละเอียดสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะ อยู่ตรงข้างแก้มแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะล้อแม็กของเขาเป็นสีเทาน็อต6รูนะคะ ตัวยางก็ ยังใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เป็นยางของดันลอปนะคะ ตัวโช้คเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สีที่ได้นะคะ เป็นสีขาวมุกบอกเลยว่าสาวก FC ตามหาสีขาวมุกหนักมากนะคะ สีกระจกก็เป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็มีซ่อนไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมาให้นะคะ มีการตกแต่งโครเมียมนะคะ ตรงขอบกระจกด้านบนเนี่ย แน่น ๆ เลยนะ ตั้งแต่หัวจรดปลายเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ถือว่า ฟิล์มน่าจะสักประมาณ 80%นะคะ ตัวกระจกบานเดิมแท้นะคะนี่ ลายสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ บานเดิมแท้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งอันเลย คันนี้เขาสามารถสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทได้ด้วยนะคะ อยู่ข้างนอกนะ ลูกค้านั่งอยู่ร้านอาหาร เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะ กลับบ้านนะ ลูกค้าก็สั่งสตาร์ทรถก่อนได้เลยนะคะ ให้แอร์เย็นๆฉ่ำๆก่อนนะที่จะออกมานะคะ ส่วนฝากระโปรงท้ายนะคะก็ ดวงไฟนะคะ เขาจะเป็นสัญลักษณ์เนาะเป็นตัว C แบบนี้นะคะ ดวงไฟ LED นะ อันนี้คือให้ดูรายละเอียดรอบๆคันนะคะ ลูกค้าจ๋า เราจะให้ดูทั้ง 3 คันเลยนะคะ ที่เรียงๆกันอยู่นะ คันนี้เป็นสีขาว ปี 2019.20 นี่เขามีกล้องนะคะ ตรงนี้มาให้ด้วยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ สักนิดนึงนะ ว่าภายในของเขาคันนี้เป็นยังไง เปิดประตูเข้ามานะคะ ด้านนอกสีขาวภายในสีดำนะคะคันนี้บอกก่อนว่าคันนี้ยังด้านในเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ เอาไปแค่ล้างด้านนอกมาตั้งเฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะมีการปรับสภาพกันให้สวยงามพร้อมใช้แล้วก็ดูใหม่กว่านี้นะคะพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction ไปเรียบร้อยนะคะ มีตัวระบบ cruise control ให้นะคะ ในส่วนของตัว control ด้านเสียงเนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะ สวยงาม หน้าจอก็ได้เป็น ตัว touch screen นะคะ เบรกโฮอะไรมีครบพร้อมนะคะ ระบบ Econ มีให้พร้อมเลยนะ ด้านหลังเขาก็กว้างนะคะ ภายในสีดำทั้งคันเลยนะคะ ให้อารมณ์แบบดุดันแล้วก็สปอร์ตด้วยนะคะ ดูเรียบหรูด้วยนะ มีทุกอารมณ์เลยนะคะ ในคันนี้นะ ตัวเบาะเขาก็มีการเล่นลายด้วยนะ นี่ เป็นลายหมักฮอตแบบนี้ด้วยนะคะ สวยงามน่าใช้มากๆนะสำหรับ ตัว Civic นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ 2 เลยนะคะ คันที่ 2 ก็จะเป็น Civic FC เช่นกันนะคะ ตัว 1.8 EL เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเป็นปี 2018 สำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เลขทะเบียน 2683 รายละเอียดนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 92,000 เท่านั้น เมื่อสักครู่ลืมแจ้งราคานะคะ คันเมื่อสักครู่ราคา 789,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 นะคะ 80,000 กว่า เดี๋ยวชมภายในกันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในเป็นสีดำทั้งคันเช่นกันนะคะ นี่แต่สำหรับคันนี้เนี่ยจะรองลงมาหน่อยนะสำหรับปี 2018 นะคะ ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะมีโหมดควบคุมด้านเดียวนะคะ ด้านขวาจะไม่มี แต่ว่าเป็น Engine Start เหมือนกันนะคะ ทั้งสองคันนะ ตัวนี้จะไม่ได้หน้าจอไปนะคะ ตัววิทยุเนี่ยก็จะเล่นได้เป็นโหมดปกติเลย แต่ในส่วนของตัวระบบเบรกโฮระบบ Econ นะคะ มีให้ปกติเลยนะ แล้วก็ ความใหม่ของคันนี้เนี่ย ก็ใหม่ใหม่มากๆ พอสมควรเลยนะคะ เลขไมล์ก็น้อยด้วย ราคาก็ดีด้วยนะคะ คันนี้คือปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะคะ แต่คันเมื่อสักครู่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนี่ย สภาพภายใน ยังปรับไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมๆแล้วคือสวยทั้ง2คันเลย คันนี้ก็ราคาเบาลงมาหน่อยนะคะ ปีน้อยหน่อยนะคะ ปี 2018 เดี๋ยวให้ลูกค้าดูรายละเอียดรอบๆคันของคันนี้กันบ้างนะคะ ฝากระโปรงท้ายของเขาทั้ง2คัน เหมือนกันนะคะ ฝากระโปรงท้ายเหมือนกันเลย โฉมเดียวกันเลยนะ ต่างกันที่ภายในนะคะ ฟังก์ชันภายใน สีบรอนซ์เงินก็สวยค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คันสุดท้ายของเราบ้างนะคะ Civic FC 1.8 EL เช่นกันปี 2016 คันนี้เลขทะเบียน 5กไก่ทถุง 3696 ขออภัยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นตัว E นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว EL ตัวเมื่อสักครู่ สีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเป็นตัวรองนะคะ ก็เลยไม่ได้หน้าจอไปนะสำหรับคันนี้เป็นสีเทาดำแต่ว่าเราเขียนไว้ว่าเป็นสีน้ำเงิน แต่มันไม่น้ำเงินนะ มันออกกลมๆนะคะ คันนี้เนี่ยราคาตั้งขายอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ เป็นปี 2016 สำหรับเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 นะคะ คันนี้ก็จะผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 12,000 นะคะ 72 งวด คันนี้นี่จะเป็นโฉมเดียวกันกับเมื่อสักครู่เลย แต่ว่าคันนี้เขามีตัว เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วย 2 จุดนะคะ พร้อมกับตัวกล้องหลังแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะ อุ้ย มาสู่ภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ ภายในของคันนี้นะเป็นตัว EL นะคะ จะได้เป็นปุ่ม Engine Start ให้แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นตัว E แต่คันนี้เป็นตัว EL นะคะ ระบบภายในคล้ายๆกัน เหมือนกันเลยนะ ต่างกันที่ตัวปีเท่านั้นเอง ระบบฟังก์ชันออปชันต่างๆ คือเล่นได้เหมือนกันเลยนะคะ ต่างสีต่างปีนะคะ ลูกค้าจ๋า ภายในเป็นสีดำนะคะ แต่โดยรวมนะคะ ทั้ง 3 คันคือน่าใช้ทั้ง 3 คันเลยใหม่ทั้ง 3 คันนะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าถูกโฉลกกับสีใดหรือว่าเลขทะเบียนใดเท่านั้นเองนะคะ เดินให้ดูรายละเอียดกันรอบๆคัน คือลักษณะเขาสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ สาวก FC นี่คือรู้กันเลยนะว่า เห็นด้วยตาเนี่ยรู้เลยว่ารถสวยจริงนะคะ แต่ว่าล้อแม็กก็จะต่างกันตรงล้อแม็กเนี่ยแหละค่ะ นะแม็กที่ได้ไปจะคนละลวดลายกัน สำหรับคันนี้ราคา 619,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะ มาสรุปจบกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ FC นะคะ Civic FC 1.8 ของเรานะคะ คันแรกคันนี้เลยนะคะ สีขาวปี 2019.18 เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 ต้นๆนะคะ ราคาเปิดขายที่ 789,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ คันที่ 2 นะคะ เลขทะเบียน 7 กท 2683 คันนี้ปี 2018 เป็นตัว 1.8e นะคะ คันนี้ตั้งขายที่ 625,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ต้นๆ เช่นกันนะคะ สำหรับคันสุดท้ายนะคะ คันที่ 3 นะคะ คันที่ 3 นะคะ เป็นตัว 1.8 EL ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 104,000 นะคะ ลูกค้าถูกใจชอบคันไหนนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอส่งเข้ามาให้เล็กได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 933892888 เบอร์นี้โทรเข้ามาได้หรือแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ เราก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 โปรส่งฟรีรถสไลด์นะคะ ถึงหน้าบ้านไม่พอนะคะ หากลูกค้าไม่อยากให้ส่งรถสไลด์ให้ เรามีบริการส่งตั๋วเครื่องบินให้ 2 ที่นั่งนะคะ ไม่พอนะคะ มีบริการเติมน้ำมันให้มูลค่า 1,000 บาทให้ไปเลยนะคะ แถมตัวประกันฉุกเฉินให้มูลค่า 5,000 บาทนะคะ 1 กรมธรรม์1 ปีเต็มๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าถูกใจชอบใจโปรโมชั่นแบบไหนลูกค้าโทรสอบถามทักเข้ามาถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ